โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมก็ทุกคนก็น่าจะเห็นปกคลิปแล้วนะครับว่าแบบมันมี NPC ลับอยู่สองตัวนะครับบางคนอาจจะเห็นอีกตัวหนึ่งแล้วบางคนก็อาจจะเห็นอ่าสองตัวแล้วอะไรประมาณนี้อ่ะทุกคนเออบางคนก็ไม่รู้ว่าแบบอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงไหนอีกตัวหนึ่งอะไรเงี้ย เออเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับว่า NPC ลับพวกนั้นมันอยู่ส่วนไหนของโลกอะไรเงี้ย ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย BEWPAKORN SHOP เว็บเติมเกม Roblox บริการซื้อไอเทมหรือสัตว์เลี้ยงต่างๆ เช่น map Build a Zoo หรือ Grow a Garden แล้วเขายังมีบริการรับเติม Robux ด้วยนะครับ และรับฟาร์ม map ต่างๆ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะไปไปดูดีกว่าว่ามันจะอยู่ตรงไหน ก่อนจะไปดูเดี๋ยวเรามาแจกโค้ดกันก่อนดีกว่า ทุกคนเคยได้โค้ดยังโค้ดเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ตรงหน้าจอนะครับโค้ดนี้เลยนะครับ นี่ทุกคนเอาไปใส่ได้เลยนะ แล้วก็บูทคูณสองที่แอดมินแจกวันนั้นก็ยังอยู่เลยนะทุกคนเนี่ยบูทคูณสองยังอยู่เลย แจกเมื่อวานนะรีบฟาร์มนะครับก่อนจะหายนะทุกคนเออ แล้วก็อีกอย่างนะครับทุกคนก็คืออ่าที่เห็นผมไม่ได้ใส่หมวกเนี่ยก็คือมันปิดได้นะทุกคนนี่ผมยังใส่อยู่นะทุกคนดูฝั่งนี้ ถ้าผมเปิดลูกตามันก็จะใส่หมวกเห็นปะถ้าผมปิดลูกตาปุ๊บนี่มันก็จะไม่ใส่หมวกนี่ประมาณนี้นะอัปเดตอะไรมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนมีทั้ง monster ใหม่ แล้ว monster ใหม่นะมันเป็นเอ่อตัว ตัวสายเวท ทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วใช่ไหม monster ใหม่มันก็จะ drop เอ่อหินเอ้ยไม่ใช่หินดี rune อันนี้มาทุกคน rune rune พิษนี่ rune พิษไม่รู้ว่าดีไหมแต่พี่ว่าน่าจะดีนะ rune พิษอ่ะเนี่ยพี่ว่าน่าจะดีเดี๋ยวพี่ต้องลองเอาไปใช้ว่าแบบมันจะแบบแรงกว่าระเบิดหรือเปล่าแต่ไม่น่าน่าจะเหมือนไฟนั่นแหละเพราะมันติดพิษใช่ไหมล่ะเออน่าจะเหมือนไฟนั่นแหละแต่พี่ว่าถ้าใช้ระเบิดน่าจะดีกว่าโอ้ยแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ยแล้วก็มี quest quest ของ ประตูนะทุกคนประตู demon นะเออ quest ประตู demon มาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูตัวแรกก่อนเลย ตัวแรกนี่ให้เรามาหน้าถ้ำนะทุกคนเนี่ยอ่ายิงระเบิดขึ้นมาแล้วก็มาหน้าถ้ำตรงนี้ได้เลยนี่หน้าถ้ำแล้วให้ทุกคนมาข้างๆตรงนี้นะทุกคนจะล็อกจอหรือไม่ล็อกหน้าจอได้เดี๋ยวพี่เอาง่ายคือกระโดดขึ้นไปข้างบนนะทุกคนนี่พี่ก็จะหมุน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 กระโดดขึ้นไปอย่างงี้นี่เห็นปะพี่ก็จะขึ้นมาข้างบนนี้แล้วเนี่ยทุกคนขึ้นมาข้างบนหัวถ้ำตรงนี้นะแล้วทุกคนก็ดูตรงต้นไม้ต้นไม้ตรงนี้เอ่อก้อนหินตรงนี้ก็ได้เนี่ยกระโดดขึ้นมาข้างๆตรงนี้มันก็เจอก้อนหินแล้วทุกคนขึ้นมาเนี่ยนี่ก็เจอก้อนหินแล้วก็ต้นไม้แล้วทุกคนก็ไปต้นไม้แดงข้างหน้านะนี่ตรงนี้เลยระวังตกหลุมด้วยนะทุกคนเออแล้วเราก็ตกไปข้างล่างนี่นะครับทุกคน NPC มันชื่อตัวอะไรนะกอบลินเหรอแต่กอบลินที่แบบเขาเรียกไงนี่มีรอยสักด้วยอ่ะดูดิรอยสักอันนี้มังกรนี่ว่ามังกรนั้นน่ะดราก้อนบอลน่ะทุกคน เออมังกรดราก้อนบอลน่ะเออว่ะก๊อปปิ้นที่แบบเหมือนผสมเอสไปด้วยนะเอสก๊อปปิ้นเนี่ยเอสผสมก๊อปปิ้นน่ะคิดดูดิโอ้โหเนี่ยหน้าตาเหมือนเป๊ะเลยทรงผมด้วยเฮ้ยมันก็เอสผสมแบบก๊อปปิ้นป่าวะเนี่ยทุกคนมันไม่แน่ใจว่าน่าจะใช่นะเออช่างมันแล้วกันก็คือ มันมันมีตัวเดียวเลยที่อยู่อยู่ตรงเนี้ยพี่สำรวจทั่ว map แล้วนะมีตัวเดียวเลยแล้วก็มีลิงตรงนู้นทุกคนก็น่าจะเห็นคลิปของคนอื่นไปหมดแล้วนะลิงที่มันอ่าส่ง quest แกเดี๋ยวรอดูในอนาคตนะครับว่าเอสเนี่ยว่าว่าว่าตัวเนี้ยมันจะแบบมี quest อะไรทุกคนรอดูเลยนะครับมาอีกตัวต่อไปให้เราลงไปข้างล่างได้เลยนี่ลงหลุม มาข้างล่างได้เลยทุกคนแล้วก็ให้เราวิ่งไปเอ่อถ้ำลาวานะทุกคน ไม่ต้องลงไปข้างในนะให้เราลงไปตรงถ้ำนี่นี่ตรงนี้นะโอ้เน็ต ping เน็ต ping เน็ต ping เฮ้ยเน็ต ping เฮ้ยให้เรามาตรงถ้ำตรงนี้นะเนี่ยยืนอยู่ตรงถ้ำทุกคนเห็นหญ้าตรงนั้นไหมข้างหน้าผมอะเออทุกคนก็กระโดดไปได้เลยนี่ทะลุมาปึ๊บปึ๊บนี่ทุกคนก็จะเจอแมวตัวนี้ นี่แมวตัวนี้ไม่แน่ใจว่ามันเอามาไว้ทำไมหรือมาไว้แบบแกล้งคนผู้เล่นหรือแกล้งอะไรสักอย่างหรือเปล่าหรืออะไรไอ้ก็ไม่เข้าใจปะเดี๋ยวพี่ลองไปหาดู monster ตัวใหม่ดีกว่าว่าแบบมันอันนี้ปะเดี๋ยวมาดูกันมอน monster ตัวใหม่เป็นไงนี่นี่นี่ข้างหน้าพี่เลยฟันฟันฟันอุ้ยมันเล่นระยะนะทุกคนมันเล่นระยะฟันไม่โดนเลย เรียบร้อยตายโดนฟันมาสองทีมั่งระเบิดไปรอบหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นดีกว่ามันจะเกิดอีกปะมันไม่ค่อยเกิดอะทุกคนไอตัวอันนั้นอะจริงๆมันไม่ค่อยเกิดแล้วก็อีกอย่างที่เดี๋ยวเดี๋ยวผมแนะนำเลยนะครับที่แบบขุดแร่ให้มันแบบได้ของดีๆนะทุกคนเออนี่ทุกคนคูณสองมันก็ยังอยู่นะทุกคนรีบซื้อน้ำยา potion นะคนตรงนี้นะครับในราคาสาม สามห้าศูนย์นะเออซื้อน้ำยา potion ไว้แล้วทุกคนก็ไปขุดมันจะขุดได้ดีมากพี่จะซื้อไว้เนี่ยสองอันเนี้ยแล้วพี่ก็ค่อยขุดอ่ะคือดีมากเลยมันคือออกบ่อยมากนะทุกคนเนี่ยดูดิพี่มีอันนี้ตั้งหกก้อนแล้วก็มีนี้อีกสามก้อนแล้วที่จริงใช้ใช้เกือบหมดแล้วนะสองอันเนี้ย แล้วก็เพิ่มขึ้นมาอีกที่จริงก้อนสีดำเนี่ยพี่หมดแล้วนะแล้วก็อันนี้น่าจะเหลือสักสองก้อนมั้งเออแล้วพี่ก็ได้มาเพิ่มนะทุกคนคือดีมากเดี๋ยวเรามาลองค้ำหมัดกันไหมใช้นี้สามก้อนอันนี้สองก้อนแล้วก็ระเบิดระเบิดสองคูณห้าจุดเจ็ด ระเบิดสอง ห้าจุดเจ็ดอ่าเอาอะไรดีวะถ้าเราเอาไฟตัดก็ได้นะทุกคนให้มันเป็นไฟแต่ว่าพี่ว่าเอาแบบนี้เอาแบบระเบิดอะดีสุดละลูกตามีลดเลือดแล้วมันก็ได้ damage ใช่ไหมเอาประมาณนี้แล้วกันเนี่ยสามคูณหกเนี่ยประมาณนี้นะโอ้แต่ถ้าพี่มีก้อนดำอีกก้อนนะพี่ว่าน่าจะได้เยอะนะโอเคนั่นเอาประมาณนี้กันมาเรามาลองดูดีกว่าว่ามันจะได้ปะถ้าเราจะใส่คีคีก็ได้นะคีแทนก็ได้นะเนี่ยมาเอาประมาณนี้กันมากดเลย กดเลย มา มาเลยมาเลย สูบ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  เลื่อนขึ้น หนึ่ง โอ้ยโอ้ยไม่ perfect เลย ก็ได้อยู่นะ โอ้ ได้ดาบอีกแกทุกคนดูดิทำไมมันไม่ได้หมัดสักทีวะ อุ้ย ดาบนี้ด้วยเท่วะ อุ้ย พลาด พลาดอีกแล้ว อุ้ย พลาด พี่กดไม่ค่อยเก่งวะ มันมันตาเบลอๆไงเออช่วงเช้าด้วย ดาบดำทมิฬ โอ้ไม่น่าอันนี้เลยอะ อุ้ยแต่ perfect เก้าฮะได้ perfect เฉย อุ้ย damage แรงนะทุกคนดูดิเก้าเจ็ดจุดสามสามเก้าเนี่ย อุ้ย damage แรงนะ เดี๋ยวพี่ดู damage ดาบเริ่มต้นของพี่ก่อนว่ามันเท่าไหร่ ดาบนี้แค่แปดแปดเองอะทุกคนคาตานะอุ้ยดาบนี้แม่งดีว่ะ ดีกว่า เนี่ยพี่พยายาม craft เอ่ออันนี้นะ พยายาม craft หมัดพี่ก็ได้ดาบนะเนี่ย เนี่ยดาบนี้พี่ก็ได้มา Shadow นะ ดาบเหมือน Shadow Garden นะทุกคนดูดิโคตรเหมือนนะเนี่ย <laughs> แต่มันไม่แรงเท่าคาตานะ แต่อันนี้แรงกว่าว่ะ อันนี้แรงกว่าเลยสามสอง เดี๋ยวพี่จะลองพี่จะใส่ของคาตานะทุกคน เดี๋ยวพี่พี่ฟาร์มป่าวะเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวพี่ดูก่อนพี่ได้ฟาร์มหินไว้ไหมโอ้พี่ไม่ได้ฟาร์มหินไว้เลยวะเดี๋ยวพี่ค่อยฟาร์มรอบรอบหลังๆแล้วกันทุกคนฟาร์มหลังไมค์แล้วกันได้อันนี้มาก็ดีละแต่ความเขาเรียกไงความอันเนี้ยทุกคน มันตีช้า ดูดิ แต่คือมันมันมันแรงนะพี่ว่าอันนี้ตีเร็วดาบ Shadow อันนี้ตีเร็วมาก เร็วกว่านั้นอีกเหรอ อืม พี่ว่านั่นนะโอเค นั่นคลิปนี้ไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะครับที่สำคัญเลยลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของพี่ด้วยครับ รักทุกคนนะครับ จุ๊บมั่วไปแล้วบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ